สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมจิ๊บอติการหนุนภักดีครับ
ผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจับมาเปลือยครับ
รายการที่จะจับคุณมาเปลือยแบบหมดเปลือก เปิดแบบหมดใจ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นความลับของคุณหรือของใครเนี่ยเราจะจับมาถอดออกให้หมดเลยครับ
ครับถอดทุกเรื่องราวเลยนะครับวันนี้จะเรียกได้ว่า
ครับ
อยากจะถอดนางมากหมั่นไส้นางมานานละ
ฮะ <laughs> ทำไมอย่างนั้น
อืม ฮะ
ฮะ
อิดไงอิจฉา
งั้นเรา เราอย่ารอช้าดีกว่าครับวันนี้เราจะถอดใครครับ
ไปพบกับแขกร่วมเปลือยของเราในวันนี้เลยครับ
คนอีสานมาทำงานในเมืองหลวงยังไม่มีแฟน ที่ ที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ่อถ้าไม่รวยก็อย่าเอา
และแขกร่วมเปลือยของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือน้องแอนนี่สรารัตน์แซ่จิ๋วครับสวัสดี
ครับผม สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อืม หมั่นไส้
ทำไมอ่ะ
อิจฉา
ฮะ
คนอะไรทำไมมันน่ารักอย่างนี้ดูสิหน้ามันแบบว่าจุ้มจิ้มมันจะเปยตาให้พี่จิ๊บอีกนะเนี่ยเอ
<laughs> ครับ <laughs> อ่าให้
อ ชื่อนี้ได้ยังไงมาแอนนี่แอนนี่
แอนนี่แม่ตั้งค่ะ
เอาเป็นชื่อที่คุณแม่ตั้งมาตั้งแต่
อ๋อ
ซึ่ง
แรก
อ่าเอาจริงๆแล้วตั้งแต่เกิดเลยนะคะ แม่ตั้งชื่อว่าแอน แต่เพื่อนเนี่ยไม่เรียกแอน
อ๋อ ครับ
เออ
เพื่อนเพื่อนเป็นแบบเป็นสาวอ่ะ
อ่า
เขาก็จะเรียกแบบมีท้ายตลอดแอนนี่แอนนี่จน
เออ
อ่าอ่าอ่า
แบบตั้งแต่เด็กจนโตอย่างเงี้ยค่ะเรา
ครับ
อืม
เราก็กลายเป็นว่าติดไปเลย แล้วที่บ้านก็กลายเป็นเรียกไปด้วยอย่างเงี้ย
อ
อ๋อ
ใช่
อืยากให้อันนี้แนะนำตัวเองนิดนึงว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้แล้วก็มีงานอะไรครับ
ม
มีผลงานค่ะคือซิทคอมค่ะ ทางช่องดิจิตอลทีวีนะคะเป็น
ครับ
เป็นซิทคอมตลกวัยรุ่นอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นหนังภาพยนตร์ค่ะ ความลับนางมารร้ายค่ะ
อืม
อ่า
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้นะน่ารักแล้วก็มีคน
ครับ
follow ไม่ใช่ธรรมดานะคุณผู้ชมนางเป็นเน็ตไอดอลที่มีคนตามสองล้านกว่าคน
สองล้านกว่าคนเลยฮะ
เฮ้ยของเราสองหมื่นเองอะ
เหรอ
นางสองล้านกว่านางมีดียังไงนะครับเอาเป็นว่า
ครับ
เราไปพูดคุยถึงฉายาก่อนแอนนี่สี่ปีเจ็ดร้อย
อืม
อ่าจริงๆแล้วคือชื่อเรานะคะแอนนี่ส่วน สี่ ปี เจ็ดร้อยเนี่ยมันมาจากคลิปแรกค่ะ คลิปแรกเป็นคลิป lip sync พี่ตุ๊กกี้
ครับ
อันนี้คือเป็นคลิปจุดกำเนิดของเราเลยที่ทำให้เรามีชื่อขึ้น
อือหือ
ประโยคสุดท้ายของคลิปนี้เขาพูดว่า สี่ ปีแล้วที่ทำงานก็ยัง เจ็ดร้อย
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ่อถ้าไม่รวยก็อย่าเอา ก็เลยเลือก มาทำงานตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีห้าศูนย์น่ะจนห้าสี่ตอนนั้นตอนนั้นเงินเดือนเจ็ดร้อยสี่ปีแล้วสี่ปีแล้วที่ทำงานก็เจ็ดร้อย
ทำมาสี่ปีแล้วเงินเดือนก็ยังเจ็ดร้อยอยู่ใช่ค่ะแล้วคนเขาเลยบอกว่าอยากจะตั้งฉายาให้เราคนที่ชอบคลิปเราอะไรค่ะเขาเลยคิดว่าเอ้ยแอนนี่แอนนี่อะไรดีเลยเอาประโยคท้ายของคลิปอะค่ะมาตั้งว่าแอนนี่สี่ปีเจ็ดร้อยมันแบบเป็นชื่อที่แปลกไปเลย
อ๋อ ครับ อืม ครับผมอันนี้คือฉายาที่ที่เราตั้งมา
อืม
ที่เขาตั้งให้
ที่เขาตั้งมา
อืม
ใช่
คราวนี้เนี่ยคน follow สองล้านจากสื่อไหนฮะ
อ๋ออันถ้าเกิด
Socialcam ไอ จีอ่า
Socialcam ค่ะ
Socialcam
Socialcam เนี่ยสองล้านหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็
Instagram
ถ้า Instagram จะเป็นสองแสนสองเท่าไหร่ไม่รู้
โอ้โห
อืมงั้นพี่เปิดเลยแล้วกันนะ
ไม่ธรรมดานะ
ฮะ
หนูซื้อยอดมาหรือเปล่า
ไม่ได้ซื้อ
อืม
แต่ส่วนมากถ้าคนที่เข้ามาติดตามเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆมากกว่าค่ะไม่ได้ว่าแบบปังมาเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เล่นมากี่ปีคนถึงตามได้ทั้งสองล้านอยากรู้จัง
เอ่อตั้งแต่ตอนแรกไม่เคยเล่น ไอ จี มาก่อนเล่น Socialcam เล่น Facebook Facebook เล่นมานานแล้วค่ะแต่ว่าคนเริ่มมาติดตามเนี่ยก็เกือบจะสองปีอะค่ะเออประมาณ
Facebook
อืม
สี่แสนกว่าคนตอนนี้ใช่
นี่เท่าไหร่ฮะ สี่แสนกว่าคนโอ้โห และและอันนี้คิดว่าแบบตัวเองมีอะไรดีที่คนเขาถึงตามเราได้ขนาดเนี้ย
อาจจะเป็นแบบ เหมือนประมาณว่าเราเป็นลุคแบบเนี้ยเราไม่น่าที่จะไปแบบว่าตลกได้กล้าแสดงออกแล้วบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยค่ะมันหายากนะสมัยนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่
อืม
อ๋อ
พอพูดถึงน้องแอนนี่นี่ต้องบอกว่าตะกี้คุยกับพี่จิ๊บพี่จิ๊บนี่เป็นหนึ่งใน
า ครับ
เอฟ ซี นะ
เออแต่
ดูตลอด
ดูคือแฟนพี่จิ๊บเขาดูแล้วพี่จิ๊บก็ดูด้วย
นาง อ่าอ่า
อื
อะไรเงี้ย
อ้างแฟนสุดฤทธิ์นะเออ
ม
คนดีไหมคนดีไหม
เออในมุมมองแบบว่าหลายๆคนก็มองว่าน้องเป็นคนดูน่ารัก
ฮะ
อืม
ไม่ผมว่าน้องต้องไง
แต่ หืม
น้องออกต้องอะแบบว่า
ฉันอุตส่าห์ปูซะสวยงามเธอไปบอกน้องเขาปัญญาอ่อนเหรอ
<laughs> จริงๆคือ ไม่ใช่ปัญญาอ่อนแต่ว่าแต่ว่าพอดูน้องเนี่ยแบบโอ้โหทำได้ยังไงวะอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ เออ
อืม
เออคือกล้าขนาดนี้แล้วก็ ไม่ไม่ได้ต้องอย่างเดียวแต่ว่าเหมือนกับอย่างเรื่องลิปซิงค์เนี่ยคือหนูต้องเตรียมตัวก่อนที่จะถ่ายถูกไหม
อ่า
เพราะว่าในประโยคของสมมติตุ๊กกี้พูดแล้วเว้นช่องว่างแล้วก็หัวเราะอะไรเงี้ยหนูจะเป๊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 ะหมดอ่ะ
อ่า คือจริงๆเราเป็นคนที่ชอบดูพี่ตุ๊กกี้มาก
ครับ
อืม
ดูจนแบบเราจำคำพูดเขาได้เพราะเราชอบมันตลกเนี่ยถ้าเกิดเราชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะจำแล้วมันพูดอะไรบ้างแล้วมันก็จะเหมือนแบบว่าเราฟังไว้เรื่อยเราจะรู้จังหวะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าเป็น acting ที่แสดงพร้อมกับคำพูดของเราที่
เออ อัตโนมัติ ครับ
lip sync เนี่ยมันคืออัตโนมัติ
เคยไปโดนแดดเยอะตอนที่ไปดำนาช่วยแม่ ตอนไปดำนาช่วยแม่ หน้าเป็นก้านหน้าเป็นฝ้าแต่พอใช้ ยูรา สวยปิ้งเลย โอ้ย แดดมันแรงต้องหาครีมกันแดด หาแค่นี้แหละ มันมันก็จะซึมมาตรงนี้ซึมมาหมดเลย อ่า
คือหนูจะเป็นคนอย่างนี้ชอบเล่นแบบนี้อ่ะ
อืม
ใช่อยู่กับแม่ที่บ้านจะอะไรนะคะแม่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อย่างนี
<laughs>
้
นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของหนูหนูออกมาได้เต็มที่ไม่ต้องแอปเลย
ฮะ ครับ
และภูมิใจไหมหรือว่ารู้สึกยังไงที่แบบคนเขาบอกว่าเราดังเพราะว่าไปก๊อปปี้คนอื่น
เฉยๆค่ะ ก็เราก๊อปปี้จริงๆอ่ะ มันคือการ cover อ่ะ เออมัน
อืม
เออคือ cover เหมือนเต้น cover อะไรอย่างเงี้ยไห่ม
ก็เหมือนกัน cover ใช
อ่ะอ่ะลองสาธิตสักนิด
ค่ะ
ครับ
นึงดีกว่าแบบเผื่อคุณผู้ชมหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เล่นพวกโซเชียลต่างๆ
เออ
อ่า
รู้ว่าเสน่ห์ของนางเนี่ยเกิดจากการพูดยังไงโชว์สักหนึ่งท่อนสิคะแนะนำตัวก็ได้หรืออะไรก็พูดถึงรายการก็ได้
อ่า ถ้าเกิดว่าเป็น lip sync เนี่ยมันต้องมีเสียงมาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เออ
แต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักเรามากยิ่งขึ้นมันก็คือการ
อ่าฮะ
cover คนอื่นเหมือนกัน
อ่า
อย่างเช่น
อืม
ตอนนั้นจะเป็นช่วงที่เสียงเกาหลีกำลังมาแรง
อ่า
อืม
เราก็พูดเหมือนกันแล้วก็สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนนี่ซาราซาจิ๋วนะคะ วันนี้สวยไหมรู้สึกเป็นนางงามมากเลยเนี่ยถึงจะเจ้าหุ่นไม่ได้แต่หน้าฉันได้นะโอเคปะ
เอ
เออ
เออ
อ
มันจะเป็นอย่าง
เออ
เออ
นี้
อ๋
อ๋อ
ค่ะอืม
อ
ก็ต้องแบบว่าทำเสียงเล็กเสียงน้อยอย่างเงี้ยเราไปฝึกจากไหน
ไม่ได้ฝึกค่ะ คือดูแล้วแบบ เฮ้ยทำยังไงอะแล้วเล่นเกิดจากการเล่นกับเพื่อน ชอบคลิปเขาเนี่ยแหละ แล้วก็แบบ พี่ชาย พี่ชาย แกได้ดูยังคลิปเนี่ย แกได้ดูยัง พี่ชาย พี่ชาย เล่นกันจนไปเล่นมาแบบกลายเป็นว่าเฮ้ยเราทำได้เฉยเลยอะ
ครับ
เหมือน
อืม
เหมือนพูดจนแบบเราทำได้อะ
แล้วแล้ววันวันหนูดูแต่คลิปเกาหลีเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวไม่ได้ดู
ไม่คุยกับใครไง
ไม่
เรื่องเหรอ
เอาเฉพาะแค่แบบว่าเรามีเวลาว่างเราสนใจแล้วแบบเป็นคนที่แบบถ้าสนใจอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ทำออกมาเลยโดยที่ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับ คือย้ำคิดย้ำทำจะอยู่กับตรงนั้นเรื่อยๆเลย
อืม
เราเป็นคนที่ acting over อ่ะ
อ๋
มันก็เลยดูแบบ
อืม
อ
โอ๊ย เหมือนเตรียมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อ่ะนอกจากพูดเป็นสไตล์เกาหลีแล้วเนี่ยก็
อืม
ครับ
บอกว่าก๊อปปี้พี่ตุ๊กกี้นี่ได้แบบว่าถือว่าเป็นแถวหน้าเป็นเงาเขาเลยเอาเป็นว่าลองมีตัวอย่างแบบเป็นพี่ตุ๊กกี้บ้างไหม
ไม่เคยอ่ะ มีแต่ lip sync เสียงพี่เขาอย่าง
ฮะ
อ๋อคือต้องมีเสียง
เดียว
มีไหมสมมติสมมติลองตอนเนี้ยไม่
ตุ๊กกี้ไง
lip sync แต่ทำเป็นพี่ตุ๊กกี้
อ่าแต่ให้พูดจริง
ครับ
เออบทที่เราเคยซ้อมๆมาเช่น
เอ่อ จะเป็น เป็นคนอีสานมาทำงานในเมืองหลวง ยังไม่มีแฟน อะไรประมาณนี้
อื
<laughs> อ๋อแต่ต้องเป็นเสียง
ม
เออ
พี่เขาถึงจะ
ใช
เออเออ่
เนียนกว่าถูกไหม
ใช่ค่ะ เป็นคนที่พูดอีสานไม่เป็นอ่ะ
เออ อืม
อ่า
เออมีแบบไปไหนเขาก็คิดว่าเป็นเสียงเราพูดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแรกๆเราบอกเฮ้ยไม่ได้พูดนะแล้วหนูก็พูดอีสานไม่เป็น
ครับ ครับ
หนูแค่ฟังเขาแล้วแบบพูดตาม
แล้วแล้วทุกวันเนี้ยคือหนูทำงานอะไรคะ
อืม
ตอนนี้เล่นซิทคอมค่ะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพิธีกร
อันนี้เป็นงานหลักเรียนจบแล้วอายุเท่าไหร่โทษทีโทษทีถาม
ตอนนี้ยี่สิบค่ะ
วิ
ยี่สิบโอ้ยังเด็กอยู่ไง
วิยังเด็กมากและเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จมากนะครับเพราะว่าในโลกโซเชียลนางเนี่ยสามารถมาทำมาหากินมีรายได้เดือนหนึ่งเนี่ยหกหลัก
เออ ครับ